สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมปีหกแปด
น้ำตกหมู ยี่สิบครับ
ครับ บรรยากาศขายกับข้าวแลงนะครับ มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ครับ
แจ่วนี่ครับ
นี่เสียบหมูปิ้งครับ
เอาแจ่วบ่ครับ สิบบาท ขอบคุณครับ อืมท่านเลิกงาน
เสียบหมูขายกับข้าวหน้าบ้านนะครับ ขายลูกชิ้นทอดนำนะครับยามมื้อแลงมื้อนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ บ้านโนนสวนป่า ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ มีรถแล่นผ่านเรื่อยๆครับมื้อนี้มาได้ซื้อของกับข้าวก็มาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้ามาถ่าเอาลูกชิ้นนะครับ ทอดลูกชิ้นยี่สิบบาทครับ ไม้ละห้า อันนี้ก็หีบหมูไว้ปิ้งยามมื้อเช้านะครับ
ครับ แม่น
อันนี้อสมเพิ่นมาวัดความดันให้ผู้เฒ่านะครับ มาวัดให้แม่นะครับ วัดความดัน อสมเพิ่นมาปฏิบัติหน้าที่ครับ วัดความดันให้ผู้สูงอายุครับ ครับ แกงถุงละสามสิบบาท มีหมูทอด ปลาดุกย่างนะครับ หมูทอดถุงละสี่สิบ ผัดกะเพราหมูสับใส่ลูกชิ้นปลาสามสิบ พะโล้สามสิบนะครับ ไข่พะโล้สามสิบนะครับ ผัดกะเพราลูกชิ้นปลาใส่หมูสามสิบ ต้มไก่ต้มปลานะครับ แจ่วป่น ลาบหมูน้ำตกสามสิบบาทครับ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่สามสิบบาทนะครับ ถุงถุงละสามสิบครับ อสมเพิ่นมาวัดความดันให้ผู้สูงอายุนะครับ ทั้งพุ่นก็ขายเฟรนช์ฟรายนะครับ ทั้งหกแยกศาลากลางบ้านบ้านโนนนะครับ ขายเฟรนช์ฟรายทอด
วัดขางไหม
หน้ากากหมูย่าง
เอาอะไรครับ เอาอันไหนดีต้มปลาใส่ไข่มดแดง ครับ แจ่วป่น โลครับ ครับ การเฮ็ดเวียกแล้วมันสูงอยู่แล้ว โอกาสน้อยอย่างที่จะต่ำ
ลูกชิ้นทอดไม้ละห้าบาทครับ
หากแค่ย่างขึ้นบันไดโรงพยาบาลซื่อๆให้มันวัดถึงชั้นสองชั้นสามนี่ยังสูง
บรรยากาศยามมื้อแลงภาคอีสานบ้านเราครับ ครับบรรยากาศต้องทำบรรยากาศรถไถมาจากไร่จากนานะครับ มีรถไถนะครับคำคำเรียนผ่านนะครับ กับข้าวก็ยังมีเยอะนะครับพี่น้อง แกงถุงละสามสิบลูกชิ้นไม้ละห้านะครับ
<laughs>
ครับอสมเพิ่นวัดความดันเสร็จแล้วเพิ่นก็สิกลับบ้านนะครับพี่น้อง
ไปกินกับกาแฟบ่
ร้านยายเปิดนะครับ
ครับ
ร้านค้ายายเปิดร้านค้าตะโป บ้านโนนนะครับตำบลน้ำคำ
ผมกินผมไปกินแต่กาแฟดำเหมือนกันลดลดลดน้ำตาลนี่จักหน่อย อืม
รถส่งนมรัชมิวครับ
ครับแปดสิบบาท แปดสิบรวมเลย กำลังไปถุงหนึ่ง ครับ ทานไว้เฮ็ดมื้ออื่น <laughs> ทานไว้เฮ็ดมื้ออื่นเนาะไหม <laughs> อืม มาแล้ว
รถโรงเรียนลูกกำลังมาฮอดครับ เอาลูกชิ้นบ่ครับ เลือกเลย ผัดวุ้นเส้นสามสิบบาท ฮะ แม่นครับ
อยู่ปไหนเนี่ยทำไมคิดเลขเร็วจัง
เมื่อพอไข่มีทอนดอกของเอวนะฮะเรียกว่า
เหรียญยาหลายอยู่ในถุงยางบ่อึด โอ้หาบ่มีเลย โอ้แบ่งเก้ายาหลายอยู่ หลายยังเลย
ครับลูกสาวกำลังจะไปส่งหมู่นะครับ มาหาแห่งเพิ่นก่อน มันไม่มีนั่นแหละ
แม่นพอมึงรักแหลกบ่
สมรักแหลกมันบ่มีประโยชน์ ลูกสาวไปส่งหมู่นะครับ ครับ สามสิบสี่สิบ ครับลูกค้ามาเรื่อยๆครับ
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
เสียบลูกชิ้นครับ
ใหญ่ขึ้นมา เปิดเบิ่ง ไปก็ไปก็ไป
<laughs> ลูกกลับมาแล้วนะครับ มาเสียบลูกชิ้นซอยแม่กับพ่อนะครับ ลูกมาเสียบลูกชิ้นซอยนะครับ
ไม่ได้ไปหาหนูบ่
จ่ายเงินแล้วเด้อ จ่ายตังค์แล้ว ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นมาพบมาพ้อกันใหม่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ